อั้มใส่ชุดสวย อวดผิวออร่า ล่าสุดอั้มพัชราชัยเชื้อทำเอาแฟนๆแตกตื่นไม่ไหว เพราะงานนี้เธอได้ขึ้นแท่นเป็นพรีเซนเตอร์ตัวใหม่ของแบรนด์ดัง แถมยังมาในลุคชุดสีแดงแรงฤทธิ์ที่เผยให้เห็นถึงความแซ่บสุดเซ็กซี่เว้าแหวกเผยสัดส่วนรูปร่าง อวดงานผิวออร่าสุดปัง สวยฟาดทุกองศา ในขณะเดียวกันอินสตาแกรมของแฟนคลับของสาวอั้มก็ได้ออกมาโพสต์พร้อมกับระบุข้อความว่าเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนแรกของแบรนด์ The Elf อย่างเป็นทางการ #booster ผิวอันดับหนึ่งที่อั้มเลือก สินค้าต้องมีคุณภาพขนาดไหน ดาราเบอร์หนึ่งของเมืองไทยถึงเลือกใช้ ตอกย้ำและการันตีคำว่าคุณภาพ ความเป็นที่สุดในรูปแบบของครั้งแรกเจ้าแรกของแบรนด์ออนไลน์ ที่อั้มเลือก boost ผิวสวยไปพร้อมกันได้แล้ววันนี้ท่ามกลางแฟนคลับแห่เข้ามาชื่นชมกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว คนอะไรก็ไม่รู้เนอะสวยวันสวยคืน ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ